ข่าวใหญ่ทำให้คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อรองโฆษกภูมิใจไทยรองโฆษกภูมิใจไทยคุณเฉลิมเนี่ยแกเป็นสโตรกและแกไปหายได้จากคุณหมอท่านหนึ่งที่รามา
อา
แล้วคุณหมอท่านนี้เก่งมากเลยฉีดยาตัวนึงนะคะจากต้นขาค่ะต้นขาข้างในข้างๆเนี่ยฉีดแล้วไปทะลุที่หัวคุณเฉลิมอ่ะจริง
ค่ะ
เป็นเทคโนโลยีที่แบบเก่งมากไปทะลุทะลวงอะนะคะไม่ใช่ทะลุเลยนะคะไปทะลวง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ทำให้สมองแกแจ่มใสแล้วกลับมาเป็นอย่างนี้
อามิน่า
เนี่ยเดี๋ยวเธอพาฉันไปรามาหน่อยได้ไหม
ไปทำไมคะ <chuckles> ให้เลือดลมดีเหรอ
คือบนนี้แล้วพอเนี่ยพอขึ้นมาเนี่ยพอแข็งแกร่งขึ้นมาแรงดีปั๊บออกมาเลย
ค่ะ
ออกมาเลยเฉลิมออกมาเลยทีนี้วันนี้คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อรองโฆษกพรรคภูมิใจไทยพูดถึงกรณีคุณเฉลิมเนี่ยแหละค่ะออกมาด่าพาดพิงเมื่อวานด่าคุณอนุทิน
ค่ะ
ด่าภูมิใจไทยว่าคบไม่ได้คือคุณณัชนนท์ก็โกรธคุณณัชนนท์ก็บอกว่านี่เป็นคำพูดที่รุนแรงสมาชิกภูมิใจไทยทุกคนรับไม่ได้เพราะการที่คุณอนุทินตัดสินใจพาพรรคเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมืองขอให้คุณเฉลิมถอนคำพูดนอกสภาคุณเฉลิมเนี่ยแกตั้งนอกสภาแกบอกแกจะด่า3
ค่ะ
วัน 3 คืนเลยส่วนแกจะด่าที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยบอกกันแต่แกมองไว้เป็นลานคนเมืองกทมแกจะเปิดลานคนเมืองเลยแล้วด่าเลย3 วัน 3 คืนเขาบอกว่าการที่คุณเฉลิมเนี่ยพูดนอกสภาแบบนี้มันคือใส่ร้ายบั่นทอนมันคือใส่ร้ายและบั่นทอนจะต้องให้คุณเฉลิมและทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ยนะคะ จงถอนคำพูดซะขอโทษซะเราเชื่อมั่นในคุณเฉลิมไม่ให้คุณเฉลิมพูดจาอย่างนี้ไม่ดีไม่ถูกต้องจงถอนคำพูดเรื่องภูมิใจไทยและคุณอนุทินซะให้เรียบร้อยส่วนเทพไทยเสนพงษ์เมื่อวานก็โดนด่าเขาบอกว่าคุณเฉลิมบอกคนอย่างเทพไทยหนึ่งคนอย่างหมอ
ค่ะ
คุณวันชัยหนึ่งออกมาว่าอุ๊งอิ๊งได้ยังไงคนพวกนี้มันใช้ไม่ได้คุณอุ๊งอิ๊งนั้นดีเลิศประเสริฐสีหอมกลุ่นจลุงใจคือเข้าไปในห้องปิดประตูออกเปิดประตูออกมาอบหอมมาอบอวนหอมอบอวนนะเธอมันเทียนหอมอ่ะคุณเฉลิมแกเอาขนาดนี้เลยนะเวลาแกชมใครท่านผู้ชมคะขอให้รู้เลยนะคะตายได้ทั้งเป็นด้วยน้ำลายคุณเฉลิมเลยแกเอาขนาดนี้ปรากฏว่าวันนี้เทพไทยออกมาสวนคุณเฉลิมฟังดีๆนะคะเดี๋ยวไปหาหมอใหม่ที่รามาคุณเทพไทยบอกว่าขอชี้แจงเรื่องเฉลิมพาดพิง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณเทพไทยเนี่ย คือกักตัว
ค่ะ
ก็ดูคุณเฉลิมกล่าวพาดพิงคุณเฉลิมเนี่ย เกลี้ยกล่อมดุดันไม่คิดเลยว่าวาจาเหล่านั้นจะออกจากปากนักการเมืองอาวุโสมีอาการตกค้างอะไรหรือเปล่าไม่ถือสาถือว่าขอกันกินมากกว่านี้แต่อยากจะชี้แจงข้อผิดพลาดที่คุณเฉลิมคิดผิดที่ได้วิจารณ์สถานการณ์การเมืองเพื่อไทยเกี่ยวกับอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นการวิจารณ์วิเคราะห์ตรงไปตรงมาไม่ใส่ร้ายไม่บิดเบือนและไม่เห็นว่าเสียหายถ้าคิดว่าคลาดเคลื่อนด้วยอคติคุณมีโฆษกเพื่อไทยคุณส่งมา แต่นี่คุณเฉลิมอาสามาปกป้องอุ๊งอิ๊งยิ่งกว่าไข่ในหินเอาอกเอาใจใครบางคนหรือเปล่าเขาก็ยินเทพไทยบอกว่ายินดีที่จะหนุนให้อุ๊งอิ๊งเข้าสู่สนามการเมืองอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยเข้ามาเลยมาเป็นบุคคลสาธารณะเป็นคนของประชาชนมายืนอยู่ในที่แจ้งมายืนอยู่กลางสปอตไลท์ประชาชนจะได้เห็นโฉมหน้าค่าตาที่แท้จริงของอุ๊งอิ๊งเหมือนกับนักการเมืองทั่วไปคุณต้องพร้อมจะชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยตัวเองการที่มีนักการเมืองอย่างเฉลิมรุ่นลายครามรุ่นแตกลายงาวัตถุโบราณออกมาตอบโต้แทนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งบอกได้เลยว่ามันไม่งามมันไม่งามอันนี้นะคะออกมาด่าฉันว่าเทพไทยอาจจะไม่ด่าเท่าฉันน่ะ
ค่ะ
<laughs> ฉันเสร็จแล้วก็บอกว่าคุณไพศาลพืชมงคลบอกว่ากรณีที่เฉลิมมาเห็นคนรังแกอุ๊งอิ๊งไม่ไหว คุณไพศาลบอกว่าอย่ามาเสียเวลาลบกับหุ่นไล่กาหาราคาอันใดไม่ได้เสียเวลานะเสียเวลามากเลยเพราะว่าหลายคนชิงชังเรื่องของเรื่องก็คือว่า มีคนเสกหุ่นกลัวเด็กหญิงตัวเล็กๆปล่อยหุ่นไล่กาถล่มไปตามสบาย คือหลายคนเนี่ยชิงชังเหตุผลของหมาป่าหาเหตุกินลูกแกะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเรื่องโกงบ้านกินเมืองนั้นหนักหนาแค่ไหนรู้ไหมเรื่องล้มเจ้ามียุคไหนหนักกว่ากันชาวบ้านทั้งแผ่นดินเคยเดือดร้อนทุกเข็ญเหมือนครั้งนี้ไหมชักศึกเข้าบ้านครั้งไหนอันตรายมากกว่ากันอะไรทำนองเนี้ยแกก็เขียนแกเปรียบเทียบประวัติศาสตร์แต่ว่าแกก็บอกว่าอย่าไปสนใจ
ค่ะ อืม
เอาละทีนี้เรามาดูเรื่องของ ไม่มีเลยนะโอ๊คมาโอ๊ค
ค่ะ
ไปที่แอด15กรณีหมอวรงค์เนี่ยโพสต์พาดพิงบอกว่าถ้าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกและจะเอาโอ๊คมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยก็ได้เมื่อวานนี้
ค่ะ
แล้วอย่ามาว่ากัน
ค่ะ
ปรากฏวันนี้พานทองแท้นั่งไม่ติด Twitter พานทองแท้บอกว่าพวกที่ก้าวข้ามทักษิณไม่พ้นยังวนอยู่จุดเดิมคะแนนพรรคก็ไม่มีใช้วิธีหาเสียงบนความขัดแย้งสร้างคะแนนบนความเกลียดชังนักการเมืองควรพูดความจริงเป็นหมอควรมีจรรยาบรรณพูดโกหกไม่มีมูลบ่อยระวังชาวบ้านจะเปลี่ยนฉายาจากหมอวรงค์เป็นอะไรอื่นๆแทนคือถ้าหากว่านักการเมืองควรพูดความจริงคำถามคืออุ๊งอิ๊งเป็นนักการเมืองแล้วหรือยังยังหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยยังไม่ใช่
ค่ะ
มันเป็นตำแหน่งที่เลี่ยงกฎหมายแต่ถามว่าถ้าต่อจากนี้ไปอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าที่หรือถูกเสนอชื่อเป็นนักการเมืองแล้วอุ๊งอิ๊งต้องกลับไปหาวูดดี้ใหม่ไปพูดใหม่วูดดี้ไม่ถามก็ต้องพูดและพูดความจริงเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
อืมใช่ ค่ะ
พ่อและอาโกงชาติ